ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 26 มกราคม 2567 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาคืนนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 8 ฟันที่ 8 นะคะ แล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลไว้ด้วยค่ะสำหรับชุด 2 ตัวงวดนี้ 83 85 87 ฟันเม็ดเดียวลาวพัฒนาคืนนี้นะคะ 81 แล้วก็ชุด 3 ตัว 1 หาง 381 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคค่ะ สำหรับผลงานงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ให้เด่นที่ 8 ฟันที่ 8 ก็เข้าทั้งรูด 8 แล้วก็เจาะ 80 ค่ะ ผลของลาวพัฒนางวดที่แล้ว 380 และ 73 งวดที่แล้วก็ปังมากๆนะคะ แนวทางประจำวันที่ 24 มกราคม อาจารย์ก็เข้าทั้งตัวเด่นค่ะเด่น 8 แล้วก็ตัวเจาะ 80 นะคะ วันนี้ก็มารอลุ้นกันค่ะ วันนี้อาจารย์ส่งเข้ามาเร็วนะคะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ กับแนวทางของอาจารย์ด้วยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ